ฮะ
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน ไม่ไปไหน
ขี่รถเล่น
ว่าจะออกมาหาเองช่างตุ้มทักไปเนาะ กำลังจะออกมาบ้านเองแกโทรไป
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังแบงไปเต่งปอดอยู่โรงพยาบาลตั้ง4
โหลด
วัน
โหลดโชคหลัง
นอนแล้วเนี่ย
ไปเล่นแล้ว
วันนี้เพิ่งสิ้นสุด การแต่งปอด
ย้ายปอน
ไปแอบแต่งปอดมาตั้ง4 วัน
อยู่นี่ได้ขายควงดี อยู่บ้านเนาะจะได้ขึ้นเอง
เอาช่างแท่งช่วยหน่อยเร็วโหลดหลังให้หน่อย งานสุดท้ายแล้วหลังเลิกงานแล้ว
ยากเลยเกมนี้จริงๆ ช่างเบอร์ต้นๆของบ้านกรวด
เดี๋ยว ให้แบบฟรีๆไง เดี๋ยวแต่มึงแล้วที กูเก็บแล้วอยู่แต่มึงแล้ว ต้องอยู่ตายอยู่ที่มึง
แท่งดูฟังด้วยหน่อยบังโซ่เข้าไหม
ให้ฉันเองที่แบกรับไว้
บังโซ่เข้าไหม
เข้า
เออเอาโอเคใส่เลย
ว่าระดับช่างเบอร์ต้นๆของบ้าน
โอ้ยพี่นัทอ่ะบอกเลยเห็นไปโคราชวันนั้นไหมพังเลยเดี๋ยวพี่จะทำให้อีก เอาลงให้ด้วย จ็อบสุดท้ายวันนี้
ปิดเกม
จึ๊บ นี่ หนุ่มๆเรียบร้อยครับ
มาบะฉีดมาบะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวต้องขับที่ทางด้วยคืนแล้วไม่
ขาตั้งขาตั้งเด็กๆ
ต้องทำคืน